สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาขายกันหมูกันนะคะ วันนี้ก็มีอย่างเผ็ดกับอย่างไม่เผ็ดนะคะ อันเผ็ดอันไม่เผ็ดนี่เด็กกินได้นะคะ อันเผ็ดเด็กกินไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เด็กกินไม่ได้เพราะมันเผ็ดแล้วใส่อะไรใส่พริกได้ค่ะ แล้วทุกคนและผู้ใหญ่กินได้นะคะ อย่างแบบนี้นะคะ เด็กกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าคุณแม่มีลูกคนไหนนะคะ ให้ลูกคุณแม่ คุณลูกค้าคะหรือว่าลูกค้ามีลูกลูกค้าก็ให้อย่างเผ็ดลูกเอาไปกินหนึ่งอันนะคะ ถ้าคนไหนที่อยากชีนะ ก็ไปกดหัวใจแล้วก็กดติดตามก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปดูช่องคลิปเจด้าแม่เจี๊ยบนะคะ แล้วถ้าทุกคนอยากซื้อไปซื้อใน TikTok ในออนไลน์ในคอมเมนต์ใน TikTok ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ เอาให้มันอยู่ในตะกร้าแล้วเราก็เอาจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งแล้วนะคะ
วันนี้ส่งที่ไหนมั่งคะ
วันนี้ส่งลูกค้าใหม่แล้วก็ส่งตลาดลุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆคนไหนที่อยากกินก็กดสั่งซื้อในตะกร้าในคอมเมนต์ใน TikTok ได้เลยนะคะ คนไหนที่รักหนูก็ซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีจ้า